มีคนมาเย้ยหยันพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ยังอยู่ คำสอนก็ยังอยู่ทำไมบางคนถึงนิพพานทำไมบางคนไม่ถึง พระองค์ก็บอกพระองค์เป็นเพียงผู้บอก ก็เลยย้อนถามพราหมณ์พราหมณ์ชำนาญทางไปเมืองราชคฤห์ สอนให้คนไปเนี่ยมีคนหลงก็มีคนไปถึงก็มี พราหมณ์ก็บอกจะโทษเขาได้ยังไงเขาก็แค่บอกทางให้คนเดินมันเดินผิดเอง พวกเราทั้งหลายเดินผิดบ้างถูกบ้าง เดินตามคำสอนของคนนั้นบ้างคนนี้บ้าง วันนี้ลองมาละความเห็นของคนอื่น ลองมาเดินตามความเห็นของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ไม่ใช่มาเดินตามความเห็นของอาจารย์คึกฤทธิ์ ไม่เกี่ยว อาตมาเป็นแค่สาวกที่นำคำตถาคตมาถ่ายทอด